เวลาที่เรากำลังกลัว อย่าไปคิดจินตนาการหลับตาเยอะ ให้เราเนี่ยทำในสิ่งนั้นทีละนิดเลย แล้วมันจะค่อยๆหายไป แล้ว fasting ช่วยอะไร อันนี้เราก็จะกลัวเหมือนกัน กลัวตาย กลัวอดมื้อหนึ่งตาย อดมื้อหนึ่งไม่ตายครับ ก็สูงสุดของผม 21 วัน ต่อเนื่องกัน 21 วัน ไม่ใช่แค่ไม่ตายนะครับ โต สิ่งที่ผมได้จากสิ่งที่ได้เรียนรู้และได้เจริญเติบโตทางจิตวิญญาณนะโหแชร์ในที่นี้ไม่หมดนะแต่บอกเลยว่าใน 21 วันนั้นนะผมได้เข้าใจเลยว่าร่างกายเราหลอกเราเยอะมาก และจิตใจเราด้วย หลอกเรื่องความกลัวหลอกเรื่องสารพัดอย่าง เลยอยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนลองเอาสิ่งนี้ไปใช้ดูสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ให้ทุกคนอ่ะประสานมือขึ้นมาก่อน แล้วก็ยืดขึ้นไปข้างบนเลย ยืดขึ้นไป โอเค เสร็จแล้วให้ทุกคนก้มลงเหยียด แตะได้แตะไม่ได้ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ทำนานแล้ว แตะไม่ถึงก็ไม่เป็นไร แตะไม่ถึงก็พยายาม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 นิดนึงโอเค ขึ้นมาทีนี้ขึ้นมาก็ได้ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ทีนี้เอามือมาประสานข้างหน้าก่อน แล้วก็ยืดไปนะครับ โอเค ยืดไปละทีนี้นะครับให้ทุกคนเอามือมาประสานไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หลับตา ผมจะให้คิดถึงสิ่งที่กลัวและกังวลที่สุดในชีวิต เมื่อกี้ที่พูดมาก็ได้เรื่องอื่นก็ได้ที่กังวลที่กลัวนะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะให้ทุกคนทำตาม ให้ทุกคนหายใจเข้าลึกๆให้ลึกที่สุดเลยครับ นะครับ แล้วหายใจออก หายใจออกทางปากครับ โอเค ทีนี้หายใจเข้าลึกอีกครั้งหนึ่ง หายใจออกทางปาก นะครับ ทีนี้หายใจปกติ เดี๋ยวสิ่งที่ผมจะให้ทำคือจะให้ทุกคนทำสิ่งที่เรียกว่า rapid breathing นะครับ rapid breathing คืออะไร คือการหายใจเข้าและออกเร็วๆเอา10 ครั้งพอแล้วกัน เดี๋ยวจะเป็นลมกันนะครับ ฟังเสียงนะ มันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมนับให้นะ ทุกคนพร้อมไหม โอเค rapid breathing 10 ครั้ง เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คราวนี้ตบมือให้ตัวเอง เยี่ยมมาก นั่งลงได้ครับ เมื่อกี้ให้ทำเพราะอะไร ผมจะถามไอ้เรื่องที่กังวลน่ะ เรื่องที่กลัวน่ะ ตอนที่กำลังหายใจอ่ะ ได้คิดถึงมันไหม เคล็ดลับครับ เวลาเรากลัวหรือกังวลอะไร กลับมาอยู่ที่ลมหายใจตัวเอง มันจะไม่นึกเลย มันจะไม่มีเลย สมมุติเราก็โอ้จะตายอยู่แล้วมันอุ้ยเนี่ยเรื่องเนี้ยแบบทั้งกลัวทั้งกังวลทั้งทุกข์ด้วยนะว่า แค่นี้มันจะหยุดเลย อันนี้เรียกว่ากายานุปัสสนา กายานุปัสสนาคือการวิปัสสนาโดยกลับมาอยู่ที่กาย ชื่อนึงก็คืออานาปานสติ อานาปานสติคือสติที่กลับมาอยู่กับลมหายใจนะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งเลยไม่ว่าเราจะมีความโกรธความเกลียดหรืออะไรเงี้ย พวกอารมณ์แบบนี้ดำรงอยู่เพราะว่าใจเรามันถูกส่งออกนอกนะครับ เหมือนที่หลวงปู่ดูลบอกใจเราส่งออกนอก และใช้ได้กับ fasting ด้วยนะครับ เวลา fasting แล้วสมมุติว่าเราแบบโอ้ยจะตายแล้วแบบหิวจะหน้ามืดหายใจก่อนนะครับ กลับมาอยู่กับลมหายใจก่อน ใจเย็นๆมาอยู่ที่มั้ย เราก็จะรู้สึกได้ว่าแบบอ๋อโอเค เดี๋ยวนะเราอ้าวทำไมไม่หิวแล้วอยู่ดีนั่งๆบางทีนั่งสมาธิไปอ๋อลืมซะงั้นว่าหิว เพราะฉะนั้นพอเราแยกแยะออกแล้ว เราต้องเข้าใจว่าความกลัวคือสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเสมอจำไว้ว่าใจที่อยู่ในปัจจุบันขณะจะเป็นอมตะต่อความกลัว